กูยืนทำไม
โอ้เราเฮียน่ะเรายังไม่ถ่าย
เดี๋ยวเราเข้าก่อนเอาไม่ป่องเข้าไปเลย
พี่ไม่นั่งเหรอ พี่เล็กพี่เล็กคนนี้มาตรงนี้
กีฬาลีลาศแห่งประเทศไทยทำหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ และในลำดับต่อไปเราจะเริ่มการแถลงข่าว โดยมี
และยังมีรุ่น อาวุโสอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปอีกด้วย ทุกรายการแข่งขัน ห้า จังหวะคลาส A จะเป็นรายการแข่งขันที่ผู้ที่ชนะเลิศจะได้รับสิทธิ์ มีโอกาสได้ไปร่วมการแข่งขันในรายการแข่งขัน นานาชาติของสหพันธ์กีฬาลีลาศโลกให้การรับรอง รวมถึงรายการแข่งขัน
ตัวแทนนักกีฬาในรุ่น Professional และที่เป็นรายการพิเศษค่ะ จะเป็นการแสดงชุดพิเศษ ในชุดการแสดง Flying Angel จากคณะศิลปิน เอ เก้า สิบ และ สิบเอ็ด ค่ะ
ฝากดูของก่อนนะ ที่เปิดไฟไฟมั้ง
ไม่เห็นนะ
แต่แต่ก็ได้ หนักว่าแล้ว
เห็นปะ
ค่ะในเซตแรกนี้ขอเรียนเชิญผู้กล่าวแถลงข่าวทุกท่านค่ะ
ด้วยนะว่าเปิด ควรเราควรจะถ่ายบนเวทีป่ะ ไว้ใช่ไหม
ไม่หรือเขาเขาให้ถ่ายบนเวทีพี่ก็ไปยืนตรงนั้น